อ่าครับสวัสดีนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับ ร้านวาล์วดับเพลิงนะครับวันนี้วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับเป็นตัว หนังสติ๊กนะครับตัวนี้เป็นรุ่น เอส หก นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาจัดเซต อ่า combo set นะครับ จากแตกต่างจากเซตเดิมนะครับคือเซตที่ไม่มีกล้องเล็งนะครับ แล้วก็ชุดลอกยิงปลานะครับวันนี้ผมจะมาจัดเซตนี้นะครับท่านจะได้ทั้งหมด ทั้งหมดนี้เลยนะครับดูนี่นะครับผม จะมีนะครับตัว body นะครับแล้วก็ตัวกล้อง combo set นะครับ แล้วก็จะมีชุดลอก ยิงปลานะครับ ลูกดอกสองลูกนะครับ ลูกเหล็กกลมแปดมิลลิเมตรหนึ่งขวดนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรนะครับ แล้วก็จะมีชุดยาง สำรองนะครับหนึ่งคู่นะครับผมโอเคนะครับ ในราคานะครับตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ราคา อ่า สามพันสามร้อย บาทรวมส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ราคา สามพันสามร้อย บาทรวมส่งฟรีเก็บเงินปลายทางท่านใดนะครับอ่าต้องการที่จะโอนนะครับก็มีส่วนลดหนึ่งร้อยบาทนะครับคือราคา สามพันสองร้อย บาทรวมส่งฟรีแบบโอนนะครับ อ่าโอเคนะครับราคา สามพันสามร้อย บาทรวมส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ตัว body นะครับเรามาไล่ดูตั้งแต่ตัวท้ายนะครับตัวท้ายตัวนี้เป็นวัสดุโลหะนะครับแข็งแรงทนทานนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถยืดหดได้สามารถถอดออกได้เลยนะครับผม อ่าโอเคยืดหดได้นะครับพับได้กดนะครับ กดพับได้นะครับผม อ่าลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับวัสดุโลหะแข็งแรงทนทานนะครับตัวกริปมือตัวนี้เป็นพลาสติกแข็ง เอ บี เอส ชุดไกลเป็นไกลสแตนเลสไร้สนิมนะครับ ตัวรางนะครับตัวรางลูกสไลด์ตัวนี้ จะเป็นวัสดุโลหะงาน ซี เอ็น ซี นะครับตัวรางนะครับอ่าตัวส่งรางด้านในก็จะมีเส้นลวดนะครับเส้นลวดเพื่อป้องกันการสึกนะครับเวลาลูกขนาดแปดมิลลิเมตรเลื่อนนะครับอ่ารุ่นเดิมนะครับก็จะไม่มีนะครับรุ่นนี้ก็จะมีอัปเกรดนะครับเพื่อเสริมความแม่นในระยะยาวด้วยนะครับผม อ่าตัวกล้องนะครับตัวกล้องจะเป็น combo set นะครับตัวกล้องตัวนี้จะเป็นกล้องเล็งนะครับผมอ่าเป็นต้องกล้องซูมขนาดสิบเท่านะครับ การใช้งานก็ตัวนี้นะครับตัวกล้องสามารถปรับอ่ามุมมองการใช้งานก็อยู่ที่ประมาณห้าถึงประมาณเกือบๆหนึ่งร้อยเมตรนะครับสามารถใช้ได้นะครับตัวเลเซอร์ตัวนี้นะครับสามารถใช้งานได้สูงสุดแปดร้อยเมตรนะครับอ่าแต่ต้องบอกก่อนนะครับในส่วนของ body ปืนหนังสติ๊กตัวนี้นะครับก็ใช้งานหวังผลจริงๆนะครับก็ห้าถึงยี่สิบ สามสิบเมตรก็น่าจะได้อยู่นะครับผมโอเคนะครับ ตัวกล้องมีไฟเส้นเล็งนะครับมีไฟเส้นเล็งอยู่สองสีนะครับสีเขียวแล้วก็สีแดงสามารถปรับได้ห้าระดับนะครับผมแล้วก็ตัวเส้นเล็งปรับบนล่างซ้ายขวาเป็นตัวเซตปรับในนะครับสามารถปรับได้นะครับโอเคนะครับเลนส์หน้าหลักเลนส์กระจกปรับสายตาได้นะครับสำหรับตัวนี้ท่านที่อายุมากแล้วนะครับ มองนะครับไม่ค่อยชัดนะครับปรับเลนส์สายตาได้นะครับสำหรับตัวนี้คุ้มค่าตัวกล้องก็คุ้มแล้วนะครับโอเคนะครับมีเลเซอร์นะครับเป็นเลเซอร์จุดสีแดง โอเคนะครับผม ต่อมานะครับเรามาดูด้านหน้านะครับอ่ะ ท่านดูสังเกตดูนะครับตัวนี้นะครับตัวรางสไลด์จะเป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบริ่งซึ่งจะสไลด์ง่ายกว่ารุ่นเดิมนะครับ โอเค ตัวรางนะครับสามารถเลื่อนนะครับนะบรรจุลูกขนาด แปดมิลลิเมตรได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นัดนะครับโอเคนะครับต่อมานะครับเรามาดูชุดด้านหน้า ตัวนี้จะเป็นเหล็กกล้านะครับแข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็จะมีตัว roller ส่งแรงด้านหน้าปีกสองข้างตัวนี้นะครับเป็นลักษณะปีกสองข้างตัวนี้ชุดยางนะครับที่ท่านเห็นตัวนี้คือผมใส่เป็น หนึ่งเส้นสองเส้นนะครับที่จริงเขาแถมไปให้สี่เส้นเลยนะครับผมแต่ที่ใส่แบบนี้คือมันสไลด์ง่ายไม่ปวดแขนนะครับแล้วก็ความรุนแรงก็น่าจะเพียงพอแต่สำหรับท่านใดที่ชอบความรุนแรงนะครับก็สามารถอัปเกรดใส่เสริมได้นะครับก็จะแรงขึ้นนะครับผมโอเคนะครับ อ่าสำหรับตัวต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นสายสลิงเนาะสลิงมีตัวอาจจะเป็นตัว roller ด้านหลังสองตัวด้านหน้าสองตัวนะครับเป็น roller นะครับโอเคต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของชุดรอกนะครับชุดรอกก็จะประกอบด้วยนะครับหนึ่งนะครับตัวขาจับรางขนาดยี่สิบมิลนะครับแล้วก็ตัวท่อจับรอกนะครับแล้วก็ชุดรอกนะครับตัวนี้เป็นรอกสำหรับยิงปลากดปลดพร้อมยิงได้เลยนะครับผมโอเคแล้วก็ด้านในก็จะมีสาย เอ็น นะครับบรรจุเรียบร้อยพร้อมใช้งานเซ็ต combo ตัวนี้นะครับโอเคนะครับ ต่อมานะครับการใช้งานสังเกตดูตัวนี้นะครับจะมีตัวปลดล็อกสไลด์คืนนะครับแล้วก็ดึงเลื่อนไปด้านหน้านะครับแบบนี้นะครับ กดยิงได้เลยครับ สังเกตดูนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการใช้งานนะครับค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับให้ดูชัดๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับราคาพิเศษนะครับสำหรับตัวนี้นะครับท่านจะหาราคานี้ที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับราคาพิเศษเพียง สามพันสามร้อย บาทรวมส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับตัวนี้นะครับราคา สามพันสามร้อย บาทรวมส่งฟรีเก็บเงินปลายทางท่านใดมีเจตนาต้องการที่จะโอนรับส่วนลดไปเลยหนึ่งร้อยบาทนะครับโอนมาเพียง สามพันสองร้อย บาทรวมส่งฟรีนะครับสินค้ามีรับประกันนะครับคือเซตนี้นะครับท่านสามารถอ่ายิงต่อเนื่องนะครับได้สามสิบนัดลูกเหล็กกลมขนาดแปดมิลลิเมตรแล้วก็สามารถใช้ลูกดอกสำหรับยิงปลาลูกดอกอย่างดีนะครับ เป็นสแตนเลสนะครับผมแข็งแรงทนทานนะครับสนใจสินค้านะครับ add ไลน์นะครับติดต่อที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์นะครับตัวนี้ล็อตนี้มาสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับท่านใดที่สนใจก็รีบ add มาสอบถามสั่งซื้อได้นะครับโอเคครับขอบคุณครับ